เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์หลังจากที่ประจำเดือนขาดหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ อาจจะยังไม่ค่อยแม่นยำค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋าค่ะ มีคำถามมาอีกแล้วค่ะ มีคำถามมาให้ตอบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับการตรวจการตั้งครรภ์ น้องเล่าว่าปกติแล้วนะคะ หนูเป็นคนที่มีประจำเดือนทุกเดือนค่ะ อาจจะมาช้าบ้างเร็วบ้าง แต่ก็จะมาทุกเดือนค่ะ แต่อันนี้นะคะ ประจำเดือนของหนูนะคะ ขาดไปแล้วหนึ่งเดือนค่ะ หนูตรวจการตั้งครรภ์แล้วนะคะ มันขึ้นขีดเดียวค่ะ แต่ประจำเดือนก็ยังไม่มาเลยค่ะ หนูอยากจะมีลูกมากๆเลยค่ะ มีไหมคะที่ตรวจการตั้งครรภ์แล้วขึ้นขีดเดียว แต่ท้องอันนี้เป็นไปได้ไหมคะ โดยปกติแล้วนะคะ ชุดตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจดูการตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ จะมีความแม่นยำประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การใช้ชุดตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจหาการตั้งครรภ์เนี่ย เป็นการตรวจเพื่อหาฮอร์โมน เอช ซี จี ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ตัวอ่อนสร้างขึ้นนะคะ ขณะที่เขามีการปฏิสนธิ ขณะที่เขามีการฝังตัวที่บริเวณผนังของมดลูก ก็จะมีการสร้างฮอร์โมนแห่งการตั้งครรภ์นี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะคะ จะตรวจพบฮอร์โมนแห่งการตั้งครรภ์ เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังจากมีการปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นนะคะ การใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์แบบนี้นะคะ ตรวจหลังจากที่ประจำเดือนไม่มาในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่รอบเดือนสม่ำเสมอทุก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน แนะนำว่าให้คุณนะคะ ใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์หลังจากที่ประจำเดือนคลาดเคลื่อนจากวันที่ควรจะมีนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ก็จะได้ผลที่น่าเชื่อถือมากกว่าค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายปัจจัยนะคะ ที่ทำให้ผลการตรวจนั้นคลาดเคลื่อนได้ เช่น ถ้าหากว่ามีอาการทางเดินปัสสาวะอักเสบ มีเลือด หรือมีโปรตีนปนมาในปัสสาวะ หรืออาจจะเกิดจากการรับประทานยาบางชนิดค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ การตรวจการตั้งครรภ์แบบนี้นะคะ แนะนำว่าควรจะตรวจในปัสสาวะแรกหลังตื่นนอน เพราะในช่วงนั้นนะคะ จะเป็นช่วงที่มีระดับฮอร์โมน เอช ซี จี สูงที่สุด แล้วก็ในปัสสาวะเนี่ยจะไม่มีการปนเปื้อนสารต่างๆ เพราะว่ายังไม่ได้รับประทานอาหารเข้าไป อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ อ่านคู่มือการใช้ให้ถูกต้อง แล้วก็ปฏิบัติตามให้ถูกต้องด้วยค่ะ ปริมาณปัสสาวะต้องมากเพียงพอ ใช้เวลาในการจุ่มประมาณ สาม วินาที ก็อ่านผลหลังจากจุ่มแล้วประมาณ ห้า นาทีผลการตรวจการตั้งครรภ์ที่ขึ้น หนึ่งขีด หรือว่าผลลบนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้นะคะ เนื่องจากสาเหตุดังต่อไปนี้นะคะ เช่น หนึ่ง นะคะ ตรวจเร็วเกินไป ก็คือก่อน สิบสี่ วันหลังปฏิสนธิ สอง นะคะ ค่าความไวในการตรวจของชุดทดสอบการตั้งครรภ์ไม่พอค่ะ ควรตรวจสอบที่บรรจุภัณฑ์ก่อนนะคะว่ายังใช้ได้ดีอยู่ไหม หมดอายุแล้วหรือยัง สาม นะคะ น้ำปัสสาวะมีความเจือจาง เนื่องจากดื่มน้ำมากเกินไปก่อนที่จะตรวจ และสี่นะคะ การรับประทานยาบางประเภทค่ะ เช่น ยาแก้แพ้หรือว่ายาขับปัสสาวะ ก็อาจทำให้ผลตรวจคลาดเคลื่อนได้ สำหรับในกรณีของน้องท่านนี้นะคะ ตรวจไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ผลเป็นลบ คำแนะนำก็คือให้รออีกเจ็ดวัน แล้วลองตรวจซ้ำดูค่ะ ถ้าครั้งที่สองนะคะ ผลยังเป็นลบอยู่ แล้วประจำเดือนก็ไม่มา ท้องก็ไม่ท้องนะคะ แนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์ค่ะ เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ หรือถ้าไม่แน่ใจนะคะ อาจจะไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ เพราะที่โรงพยาบาลจะมีวิธีการตรวจด้วยวิธีอื่นๆอีก ซึ่งจะละเอียดมากกว่าการใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์ด้วยปัสสาวะ นั่นก็คือการเจาะเลือด เพื่อการตรวจเลือดนะคะ จะสามารถตรวจหาระดับฮอร์โมน เอช ซี จี ได้เร็วกว่าการใช้ชุดตรวจปัสสาวะ หรืออาจจะใช้วิธีอัลตราซาวด์ อันนี้ก็จะสามารถทราบผลได้ละเอียดขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ยังมีสาเหตุอื่นๆอีกหลายสาเหตุเลยนะคะ ที่ทำให้ประจำเดือนขาดหายไปได้ นอกจากการตั้งครรภ์นะคะ ที่พบได้บ่อยๆ นั่นก็คือความเครียด ความวิตกกังวลค่ะ ความเครียดจะส่งผลต่อฮอร์โมน และฮอร์โมนก็ส่งผลต่อการมีประจำเดือนค่ะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ